อ่ากราบสวัสดีสาวกบาคาร่าออนไลน์ทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับเฮียเหมือนเดิมนะครับผมกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้เหมือนเดิมนะครับเฮียก็มีเทคนิคดีๆนะครับหรือว่าการสอนการอ่านเค้าไพ่ในการเล่นบาคาร่าออนไลน์นะครับนำมาเล่นกันให้ดูนะครับเพื่อทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสามารถนำเทคนิควิธีการอ่านเค้าไพ่แบบนี้นะครับลงไปใช้กันได้แน่นอนนะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาอยู่กับน้องหมวยเซ็กซี่บาคาร่านะครับห้องหมายเลขสิบนะครับผมอ่ะในเทคนิคการเล่นของผมเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่ฝืนไพ่นะครับจะไม่ฝืนไพ่เดี๋ยวจะเล่นไปด้วยนะครับแล้วก็อธิบายให้เราเข้าใจไปด้วยเลยนะครับผมอ่ะ จากห้องเซ็กซี่ห้องสิบตอนนี้นะครับผมห้องสิบตอนนี้นะครับผมจะอ่านเค้าไพ่ทึบนะครับด้านบนที่เมาส์ผมชี้เลยนะครับที่กระพริบไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับซึ่งในการอ่านเค้าไพ่นะครับคุณก็ต้องมาดูตรงเมาส์ที่ชี้ตรงนี้นะครับที่ผมกระพริบไว้ให้ตรงช่องเล็กๆด้านขวามือตรงนี้นะครับด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็น ช่องที่คอยบอกเรานะครับว่าถ้าคุณแทงสีแดงนะครับมันจะได้ในสามช่องเค้าไพ่ตรงนี้เป็นสีอะไรบ้างนะครับถ้าคุณแทงแดงคุณจะได้ อ่าเค้าไพ่น้ำเงินทึบนะครับเค้าไพ่ เอ่อน้ำเงินโป่งนะครับเค้าไพ่ไม้ขีดสีแดงนะคุณแทงน้ำเงินจะได้น้ำน้ำเงินเออได้ได้แดงทึบนะครับได้แดงโปร่งและได้ไม้ขีดสีน้ำเงินนะครับซึ่งผมจะสังเกตเอาตรงนี้นะครับตอนนี้เฮียเดินตามเค้าไพ่ทึบนะครับผมเห็นไหมเมื่อคุณกดนะครับมันจะกระพริบบอกถ้าคุณแทงตรงนี้เค้าไพ่จะวิ่งไปในทิศทางไหนนะครับคุณสามารถกดดูได้นะครับอ่ะเฮียขอตามไปที่น้ำเงินนะครับตามไปที่น้ำเงินเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับผมอ่านจากเค้าไพ่ทึบนะครับตรงช่องด้านบนตรงนี้นะครับอ่ะ โอเคสวยๆไปอ่ะเรียบร้อยนะครับป๊อกแปดนะครับไม้นี้เราบวกไปนะครับทุนพันกว่าบาทวันนี้มาเล่นกันให้ชมกันชิวๆเหมือนเดิมเลยนะครับชิวๆไปนะครับชิวๆไปนะครับเราเน้นบวกนะครับไม่ต้องรวยเยอะนะครับวันละพันสองพันรอบละพันสองพันนะครับผมก็ชิวแล้วนะครับก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็เฮียฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันให้ด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นตามเฮียนะครับก็แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับมีกลุ่มนำเล่นนำบวกกันตลอดเวลาแน่นอนนะครับผม สวยๆไปอ่าไม้นี้นะครับขอตามไปที่ น้ำเงินต่อนะครับน้ำเงินต่อนะครับซึ่ง ตามจากเค้าไพ่ทึบเหมือนเดิมนะครับก็มั่นใจว่าเค้าไพ่ทึบตอนนี้นะครับมีโอกาสที่จะตัดนะครับ อ่าใส่ไปเลยนะครับโอ้โหแต้มเดียวไม้นี้โดนแล้วโอ้โหตัดไปที่แดงนะครับเค้าไพ่ทึบตอนนี้นะครับวิ่งเป็นเค้าไพ่ปิงปองนะครับคือการออกสลับสี นะครับผมอ่าสังเกตจากเค้าไพ่ทึบได้เลยนะครับอ่าโอเค งั้นตามไปที่ปิงปองต่อเลยนะครับอ่าเห็นไหมเมื่อเรากดมันจะวิ่งไปในแนวไพ่ที่เราต้องการเพื่อเราจะได้เห็นภาพว่าเค้าไพ่จะเป็นไปทางไหนนะครับอ่าใส่ไปที่แดงนะครับเฮียขอตามไปที่เค้าไพ่ปิงปองการออกสลับสีเลยนะครับเมื่อแทงแดงจะได้เค้าไพ่แดงทึบนะครับเค้าไพ่น้ำเงินโป่งและเค้าไพ่ไม้ขีดสีน้ำเงินนะครับไม้นี้ใส่ไปที่สีแดงเลยนะครับใส่คู่ไปด้วยนะครับตานี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับแดงป๊อกแปดกินไปแล้วสวยๆเลยนะครับเห็นไหมครับ จากการอ่านเค้าไพ่นะครับให้สังเกตจากเค้าไพ่ที่อ่านง่ายที่สุดนะครับในสามเค้าไพ่หรือเค้าไพ่ทั้งหมดที่เราเห็นก็ได้นะครับแต่จากที่ผมสังเกตเค้าไพ่ห้องนี้คือเค้าไพ่ทึบวิ่งมาสวยที่สุดเห็นไหมครับผมตามไปที่ น้ำเงินต่อเลยนะครับอ่านเค้าไพ่ทึบเหมือนเดิมนะครับเขาให้ไปที่น้ำเงินนะครับใส่ไปที่น้ำเงินด้วยนะครับลองติดคู่ขำๆไปนะครับฝั่งละสิบบาทนะครับสวยๆไปนะครับไม้นี้เห็นไหมครับ ให้สังเกตอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมจะแนะนำสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับในช่องของเฮียนะครับผมจะพยายามสอนให้เน้นที่สุดนะครับให้เราอ่านเค้าไพ่ให้เห็นภาพและง่ายที่สุดนะครับเพื่อเราสามารถนำเค้าไพ่ตรงนี้นะครับไปอ่านและไปใช้ได้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอ่านเค้าไพ่ที่ง่ายที่สุดนะครับผมวิ่งตามเค้าไพ่ทึบมาตลอดเลยที่เมาส์ผมชี้เลยเลยนะครับผมอ่ะตามไปที่ต่อนะครับตามไปต่อตามสีแดงทึบต่อแน่นอนนะครับเขาให้แทงไปที่น้ำเงินนะครับให้แทงไปที่น้ำเงินนะครับใส่น้ำเงินไปนะครับผมเล่นไปเลยอ่ะร้อยเดียวพอนะครับไม่ต้องเล่นเยอะนะครับเล่นกันชิวๆนะครับเน้นบวกกันชัวร์ๆแน่นอนนะครับในถ้าคุณนะครับสังเกตดีๆนะครับและนำเทคนิคในการอ่านเค้าไพ่ที่เฮียสอนนะครับไปใช้นะครับรับรองยังไงก็บวกแน่นอนนะครับแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับในการเล่นบาคาร่าออนไลน์นะครับเล่นการพนันอย่างนี้นะครับผมมันมีได้มีเสียนะครับทุกอย่างคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นได้แล้วต้องมีสติเลิกให้เป็นนะครับอ่ะบวกสวยๆไปเห็นไหมครับจั่ว จั่วดีมากนะครับอ่ะเรียบร้อยกินไปเลยเห็นไหม เค้าไพ่งามๆนะครับวิ่งออกกันแบบสวยๆเลยนะครับวิ่งออกกันแบบสวยๆเลยเห็นไหมเมื่อคุณกดตรงนี้คุณจะเห็นภาพเค้าไพ่ที่คุณกำลังจะแทงว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนนะครับ ซึ่งเฮียขอตามนะไม้นี้นะมั่นใจนะอ่ะตามเค้าไพ่ทึบไปต่อเลยเพราะตามมาทุกไม้ก็บวกกันทุกไม้นะครับตามไปต่อนะครับจนกว่าจะตัดนะครับใส่กันไปนะครับผมอ่ะน้องหมวยนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนตัวอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ อยากมีกลุ่มนำเล่นนะครับผมกลุ่มเฮียนะครับนำเล่นนำบวกกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็สามารถแอดไลน์กันด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับเฮียนำเล่นวันละสามรอบสามเวลานะครับแอดไลน์ด้านล่างกันเข้ามาตามกันได้เลยนะครับผม จะมีเทคนิคดีๆนะครับวิธีการอ่านเค้าไพ่ดีๆนะครับก็จะมาฝึกมาสอนนะครับสำหรับใครที่กดติดตามช่องนะครับฝากแชร์ไว้ด้วยนะครับผมสามารถนำเทคนิคเหล่านี้นะครับนำไปใช้ได้แน่นอนนะครับแต่อย่างที่บอกครับทุกอย่างคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับไม่มีอะไรแน่นอนและตายตัวนะครับในการเล่นบาคาร่าออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่สติและการตั้งเป้านะครับเสียก็ต้องเลิกให้เป็นได้ก็ต้องเลิกให้เป็นนะครับคนส่วนใหญ่ที่เสียบาคาร่านะครับคือคนที่ได้แล้วไม่ยอมเลิกนะครับไม่ใช่ไม่เคยได้นะคุณเคยได้แต่เมื่อคุณได้ร้อยคุณอยากได้พันเมื่อคุณอยากได้พันคุณอยากได้หมื่นสุดท้ายเมื่อคุณอยากได้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยิ่งเล่นมันเข้าไปเรื่อยๆนะครับขาดสติเมื่อขาดสติเมื่อไหร่นะครับคุณจะเสียทันทีผมไม่ได้บอกว่าการเล่นบาคาร่าไม่ดีถ้าคุณมีเทคนิคดีๆและคุณนำไปใช้โอกาสที่คุณจะได้ตังค์จากการเล่นบาคาร่ามีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับอ่ะสวยๆไปเห็นไหมครับตามเค้าไพ่เดิมคือเค้าไพ่ทึบนะครับอ่านเค้าไพ่ที่ง่ายที่สุดและตามเค้าไพ่นั้นไปนะครับไม่ต้องคิดเยอะครับถ้าคุณคิดหน้าคิดหลังสุดท้ายคุณไม่ได้แทงคุณงึกงึกงักงักกลัวมันจะไปแดงไหมกลัวจะไปน้ำเงินไหมไม่ครับศึกษาในการอ่านเค้าไพ่นะครับเรียนรู้เค้าไพ่ในบาคาร่านะครับแล้วเมื่อเค้าไพ่เป็นแบบไหนแนะนำให้ตามเค้าไพ่ที่ง่ายที่สุดนะครับที่เรามั่นใจตรงนั้นนะครับและเดินตามเค้าไพ่นั้นไปเลยนะครับมีได้มีเสียนะครับไม่เป็นไรนะครับหมดเท่าไหร่ก็เลิกไม่เป็นไรนะครับอ่ะไม้นี้ใส่ไปที่น้ำเงินนะครับนะครับตามเค้าไพ่ทึบต่ออ่ะคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเจ็ดเจ็ดสี่เป็นเจ็ดเจ็ดสองใบนะครับสวยๆแน่นอนอ่ะไม้นี้โอ้โหงามๆนะครับโอ้ไม่งามนะครับ กินคู่ไปนะครับแต่เราเสียสีนะเสียสีนะครับโอเคนะก็หยุนหยวนไปนะครับไม้นี้นะครับลงน้ำเงินไปนะครับแต่ออกแดงนะครับแต่ได้คู่น้ำเงินมาก็ถือว่ายังโอเคหน่อยครับไม่เจ็บเยอะนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ สังเกตจากเค้าไพ่ทึบต่อนะครับเค้าไพ่ทึบนะครับเมื่อน้ำเงินตัดลงมาเนี่ยจะวิ่งเป็นแดงต่อแน่นอนนะครับไม้นี้เฮียขอตามไปที่แดงนะครับ ตามไปที่แดงเลยนะครับเค้าไพ่แต่ละเค้าไพ่นะครับจะออกไม่ตรงกันนะครับอย่างที่ผมบอกให้สังเกตสักเค้าไพ่หนึ่งนะครับเมื่อคุณเลือกที่จะเดินตามเค้าไพ่ไหนนะครับให้มาดูช่องด้านข้างเล็กๆนะครับว่าถ้าคุณแทงสีนี้มันจะออกเป็นอะไรในเค้าไพ่นั้นนะครับ อ่ะ ไม้นี้ขอใส่ไปที่แดงนะครับขอใส่ไปที่แดงเลยนะครับโอเคโอ้โหบวกนะครับเสียวมากนะครับน้ำเงินศูนย์เรากินแต้มเดียวอ่ะแต้มเดียวก็บวกนะครับอ่ะเอาเหมือนกันนะครับ สวยๆไปเห็นไหมครับเค้าไพ่ไม่เคยโกหกแน่นอนนะครับจะออกในรูปแบบเดิมนะครับแน่นอนนะครับซ้ำๆอ่ะเฮียขอตามไปเลยเห็นไหมเค้าไพ่นะครับผม ตามไปที่น้ำเงินนะครับตามเค้าไพ่ทึบมาตั้งแต่ต้นนะครับตอนนี้ก็จะตามเค้าไพ่ทึบต่อนะครับใส่ไปเลยนะครับที่น้ำเงินติดคู่ด้วยนะครับติดคู่ด้วยเลยนะครับ สังเกตดีๆว่าผมจะยึดหลักในการตามแค่เค้าไพ่เดียวนะครับที่ง่ายที่สุดของแต่ละห้องนะครับ ย้ำนะครับแต่ละห้องนะครับคุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเค้าไพ่ตรงไหนสวยนะครับลองเข้าไปดูก่อนนะครับใจเย็นๆค่อยๆสังเกตนะครับค่อยๆสังเกตนะไม่ต้องไปรีบเล่นเห็นไหมครับ นี่ก็โดนเห็นไหมอ่ะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเรามีโอกาสที่จะเสียได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า มันออกแบบนี้นะครับมันจะบวกตลอดตลอดเวลามันไม่ใช่นะครับทุกอย่างมันก็เป็นการอ่านเค้าไพ่นะครับเค้าไพ่จะเปลี่ยนทุกๆห้าถึงเจ็ดตานะครับนะครับค่อยๆสังเกตเอานะครับอ่าโอเคไม้นี้นะครับผม ใส่เลยนะครับที่น้ำเงินนะครับมั่นใจมากนะตามไปที่น้ำเงินเลยนะครับตามที่น้ำเงินได้เลยนะครับ ใส่คู่ไปด้วยนะครับไม้เมื่อกี้โดนกินแค้นเลยนะครับแค้นเลยนะ ขอตามที่น้ำเงินนะครับเพราะว่ามั่นใจว่าแดงไหลแน่นอนนะครับดูจากเค้าไพ่ทึบก็แดงไหลนะครับ โอเคเขาแต้มเดียวนะครับเราห้าแต้ม โอ้โหเรียบร้อยเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับโดนเลยนะครับโดนเลยนะครับ โดนเลยนะครับตามจากเค้าไพ่ทึบเมื่อกี้เพราะมั่นใจว่าสีแดงในเค้าไพ่ทึบจะไหลนะครับโดนเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับไม้นี้ตามไปที่แดงต่อนะครับเมื่อกี้ มั่นใจว่าแดงในเค้าไพ่ทึบไหลนะครับแต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้ไพ่ในเค้าไพ่ทึบนะครับตัดขึ้นไปที่น้ำเงินแล้วนะครับ นะครับตัดไปที่น้ำเงินแล้วนะมีโอกาสที่ไพ่จะวิ่งนะครับไปเป็นเค้าไพ่ปิงปองต่อนะครับตามไปที่สีแดงต่อเลยนะครับ อ่าโอ้โหน้ำเงินหน้าเจ็ดสวยๆมาแล้วยังไงเนี่ย โอเคเขาแต้มเดียวนะครับเราสองแต้มไม่ได้หนีกันเยอะนะครับ ยังไงครับ น้ำเงินแต้มเดียวอ่ะบวกแน่นอนครับไม้นี้อ่ะเห็นไหมได้คืนนะครับได้คืนนะครับสวยๆเลยนะครับได้คืนมานะครับเห็นไหมครับตามจากเค้าไพ่ทึบนะครับแต่อย่างที่บอกครับมันมีได้มีเสียนะครับก็ต้องมีพลาดไม่ใช่ว่าจะบวกทุกไม้มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะไม้เมื่อกี้ผมก็คาดคะเนผิดว่าสีแดงในเค้าไพ่นั้นต้องไหลมาตามหน้าเค้าไพ่แน่นอนนะครับแต่เค้าไพ่ก็ยังตัดวิ่งขึ้นไปที่เป็นเค้าไพ่ปิงปองต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปฝืนไพ่เลยนะครับไม่ต้องไปฝืนไพ่เลยนะครับในกรณีแบบนี้นะครับผมมั่นใจนะครับว่าขอตามไปที่แดงต่อเลยนะครับแดงไหลมาเนี่ยนะครับจากเค้าไพ่เนี่ยน่าจะไหลลงมาสุดเหมือนกับไพ่หน้าแน่นอนนะครับอ่ะขอตามไปที่แดงต่อนะ โอเคอีกแล้วมั้งเนี่ยนะครับน้ำเงินหกแต้มเรียบร้อยนะครับ คือไม้นี้ก็พลาดนะครับเพราะไม่ได้ตามเค้าไพ่ทึบนะครับบอกเลยนะครับมามาสังเกตจากเค้าไพ่หลักนะครับว่าแดงเนี่ยมันไหลลงมานะครับเลยตามไปที่แดงนะครับ นะครับอ่ะเห็นไหมครับถ้าเราตามเค้าไพ่ทึบอยู่เห็นไหมที่เมาส์ผมชี้ยังสวยอยู่นะครับอ่ะตามเค้าไพ่ทึบไปเลยนะครับวิ่งปิงปองอ่ะเขาบอกให้แทงไปที่น้ำเงินนะครับใส่ไปเลย เห็นไหมครับมันก็จะมีการลังเลได้ตลอดนะครับในการอ่านเค้าไพ่นะครับเพราะมันมีจุดสังเกตในการอ่านเค้าไพ่ค่อนข้างที่จะหลายเค้าไพ่นะครับคุณต้องยึดสัก สักหลักหนึ่งสักหนึ่งหนึ่งเค้าไพ่ในห้องนี้นะครับที่คุณคิดว่ามันสวยที่สุดและคุณพอเล่นได้นะครับให้ยึดหลักตามไปเลยนะครับ โอเคอย่างเมื่อกี้ผมก็ไปมองเค้าไพ่หลักแล้วไปตามเค้าไพ่หลักนะครับก็โดนไปนะครับอ่ะไม้นี้ออกเสมอนะครับออกเสมอนะครับ ยังออกเสมออยู่นะครับออกเสมอไปอ่าไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ไม่เสียนะครับไม่ได้ไม่เสียนะครับ ขอตามไปที่น้ำเงินต่อเลยนะครับน้ำเงินต่อเลยมั่นใจนะครับว่าเค้าไพ่ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับใส่คู่ใส่เสมอไปได้เลยนะครับมีโอกาสที่เสมอจะออกอีกครั้งแน่นอนนะครับกับไพ่คู่เนี่ยมีโอกาสแน่นอนนะครับจากเทคนิคของผมนะครับจากการสังเกตนะครับเมื่อมีเสมอออกมานะครับประมาณ สามถึงสี่ ไม้นะครับจะมีไพ่คู่ออกมาสักหนึ่งฝั่งแน่นอนนะครับไม่แดงก็น้ำเงินแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครมีงบใครมีทุนก็ลองดักไว้ดูนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับโดนอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้วนะครับแดงปอกเก้านะครับ โอ้โหแสบจริงๆนะครับอ่ะตามจากเค้าไพ่ทึบเมื่อกี้เค้าไพ่ทึบตัดมาเป็นน้ำเงินอีกแล้วนะครับ ซึ่งไม้นี้นะครับถ้ายึดหลักในการตามเค้าไพ่ทึบนะครับไม้นี้ต้องน้ำเงินแน่นอนนะครับผมขอตามเค้าไพ่ทึบต่อเลยนะครับ เสียไปสองไม้นะครับเพราะเราไม่ได้ตามเค้าไพ่เดิมที่เราตามมานะครับ ไปแอบตามเค้าไพ่อื่นนะครับ ถ้าตามเนี่ยสวยๆแน่นอนนะครับสวยๆแน่นอนนะครับ มาเลยนะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับเล่นกันชิวๆนะครับไม้ละร้อยบาทอ่ะเรียบร้อยนะครับไม่ต้องลุ้นนะครับเราปอกเก้านะครับ สวยๆนะครับเราปอกเก้าไปนะครับไม้นี้อ่ะเห็นไหม บวกอีกแล้วนะครับตามเค้าไพ่ทึบนะครับผมงามๆไปนะครับเขายังปอกแปดนะครับสีแดงเนี่ยถือว่าเหยียบน่ากินกันหนึ่งแต้มเลยนะครับโอเคไม้นี้ขอตามไปที่แดงต่อนะครับจากเค้าไพ่ทึบเหมือนเดิมนะครับเค้าไพ่ทึบนะครับแทงตามหน้าเค้าไพ่ทึบเลยนะเป็นน้ำเงินสองแดงสองแน่นอนนะครับใส่ไปเลยนะครับที่สีแดงนะครับไม้นี้อ่ะไพ่ใบสุดท้ายแล้วด้วยนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับไม้นี้บวกก็พอเลยใส่คู่ไปด้วยนะครับ อ่าสังเกตดีๆนะครับทุนมา หนึ่งพัน กว่าบาทก็ถ้าบวกไม้นี้ก็โอเคนะครับก็เล่นกันนะครับก็สวยๆงามๆไปนะครับเห็นไหมครับบวกอีกแล้วนะครับไม้นี้นะครับงามๆเลยนะครับอ่าโอเคนะครับไพ่หมดพอดีนะครับก็สำหรับใครที่สังเกตดีๆนะครับก็คุณจะได้เทคนิคดีๆนะครับไปอีกหนึ่งเทคนิคนะครับผมก็เล่นกันแบบชิวๆให้เราดูรับชมกันแบบสดๆเลยนะครับไม่ได้เล่นเยอะนะครับเล่นไม้ละหนึ่งร้อยบาทจากการอ่านเค้าไพ่ทึบล้วนๆนะครับที่ผมทำวงเล็บเอาไว้ให้นะครับก็สามารถนำเทคนิคแบบนี้นะครับไปใช้กันได้นะครับผมผมรับรองแน่นอนถ้าเราเข้าใจนะครับและเราสังเกตและเราอ่านไพ่เป็นนะครับ อ่านไพ่ตัวที่ง่ายที่สุดนะครับตัวที่ง่ายที่สุดนะครับในห้องนั้นนะครับแล้วเดินตามนะครับไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังนะครับมันจะลบมันจะเสียยังไงค่อยคำนวณทุนและทบไม้คืนเอานะครับสามารถนำเทคนิคดีๆแบบนี้ไปใช้กันได้นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับเฮียฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะครับใครที่อยากเล่นตามเฮียก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ